มันออกมาไม่ใช่
ว้าน่ารักจัง
พอดอยู่ไกล
ป้อนแครอทป้อนนมโอ้ยมันหนาคือคนแต่ละครับ โอ้ทรงผมหน้ามา ปลา เสียงปากนะครับคุณผู้ชมครับกินเป็นแต่แสบอุบาท ฝั่งนี้ก็จะเป็นเด็กให้อาหารไดโนเสาร์นะครับเอาเด็กน้อยบ้านใดคือมาให้อาหารไดโนเสาร์อยู่ในป้าดคาเฟ่อีหยังคือดีแต่ละครับคุณผู้ชมมีหอดไดโนเสาร์ให้ชมนะครับอิ่มยังลูกอิ่มยังครับ
แล้ว
สวัสดีครับทุกคน วันนี้น้องพอจะพาไปเที่ยวไหนครับ
พ่อจะพาไปเที่ยวปลา
ไปดูปลาไปดูปลาใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ปลาอะไรครับปลาอะไรครับ
ปลา
ปลาคาร์ฟ
ปลาครับ
<laughs> มีแต่ตัวผู้คือเก่านะครับผมปลาคราฟนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้นะครับเป็นวันอาทิตย์วันหยุดนะครับพอดีมารับหลานนะครับหลานสาวนะครับ น้องฝนน้องน้ำฝนนะครับ มาจากกรุงเทพนะครับ ก็เลยพามาเที่ยวคาเฟ่นะครับที่ KK ฟาราเบลล่าเฮาส์ขอนแก่นก็เป็นคาเฟ่สถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ใหญ่นะครับ แต่ว่าบรรยากาศดีน่ามามากนะครับ คุณผู้ชมเนี่ยครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินชมดูทุกจุดเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ สวัสดีใหม่ที่คุณฝน น้องฝนนี่ก็คือเป็นคุณแม่ของน้องพอสอีกคนหนึ่งนะครับ เพราะอะไรวะที่ครับ เพราะว่าดูแลส่งเสียน้องพอสสนับสนุนมาตลอดนะครับ ตั้งแต่ทำช่องเลยนะครับ ส่งขนมมาให้ส่งของเล่นมาให้วัดในแม่ฝนลูกชี้ดูสิลูก ว้า <laughs> แม่ฝนอุตส่าห์มาเยี่ยมน้องพอสนะครับผมเดี๋ยวเราไปเดินชมกันนะครับ คุณผู้ชม ด้านนี้ก็จะเป็นมาซื้ออาหารนะครับผมเอ้าลูกไหนบอกอาหารสัตว์มันบ่แม่นตัวนี้ลูกมันของเล่นตัวนี้ลูก
มันออกมาไม่ใช่
ไม่น้องออกไม่ได้มันออกไม่ได้
วิเจ้าจิ๋วตัวนี้ลูกเจ้าจิ๋วไหนป๊าป๊าดูสิว้าน่ารักจัง
พอดอยู่ไกลๆพอดอยู่ไกล
แพะบิ๊กมี่แพะบิ๊กมี่นะครับคุณผู้ชมแครอทป้อนนม
ทำไมเนี่ย
กลัวไหมครับกลัวไหมครับเลิก
ไม่กลัว
ครับป้ายต่อไปนะพระจะพาน้องพอดไปดูมาแคะนะครับ มาแคะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับคุณผู้ชมอย่างถึงแนวเนาะลูกเนาะ โอ้ยมันหนาคือคนเถอะละครับ โอ้ แววตาเหมือนคนเลยนะครับ มาแคะสีขาวนะครับ มาแคะสีขาวโตขนาดไหนน้องพอดน้องพอดมายืนเทียบครับด้านนี้สีน้ำตาลเข้มนะครับ คุณผู้ชม มาแคะทรงผมหน้ามาของแท้นะครับทรงผมหน้ามานะครับ ผมให้มันชัดๆม้าหมุนเนี่ยนะครับม้าหมุนของแท้นะครับคุณผู้ชม <laughs> โอ้คนหมุน คนหมุนตันนี่ bye bye นี่แหละครับบ่อปลาคราฟมีแต่ตัวผู้ ว้าว my god
ตัวใหญ่มากแล้วลงน้ำได้ไหมเนี่ย
เอาตัวใหญ่มากเลยลูก
แล้วว่ายน้ำได้ไหมเนี่ย
ว่ายได้สิครับ
แล้วแต่ดูเอา
อย่าเอาลงนะไดโนเสาร์นะ พังเลยนะลูก
แม่
เอาสอง
แม่อันหินอะไรอ่ะ
อีกอันหนึ่งลูก
คืออะไรลูกอ๋ออาหารปลาอาหารปลา ว้าว
ดู
ตัวใหญ่มากเลยนะลูกนะ
สวยเนาะ
ตัวใหญ่มากเลย พอดระวังมือนะลูกระวังมือนะ ปลา เสียงปากนะครับคุณผู้ชมครับ ดูจวบจวบอยู่ครับคุณผู้ชมครับกินเป็นแต่แสบอุบาย <laughs> พอ มันอร่อยขนาดนั้นเลยลูกให้ป๊าชิมหน่อยสิ เสียงจวบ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 อยู่ หมดยังครับตอนนี้ก็
หมดยังครับลูก
4:30นะครับ 4 โมงเย็นนะครับคุณผู้ชมเนี่ยนะครับ เห็นร่มๆอย่างนี้แต่ว่าคือแดดนะครับคือแดดนะครับแต่ว่า ขี้ฝ่าไหมครับเขาเรียกอย่างแดดร่มลมตกฟ้ามืดนะครับเหมือนฝนจะมานะครับโอเคนะครับคุณผู้ชมวันนี้ก็เย็นแล้วนะครับเกือบ5
โอเค
โมงเย็นแล้วนะครับผมคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับพอสวัสดีครั
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บโอเค บ๊ายบาย